Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We've been talking about the scriptures every single day.
เราเองก็ได้พูดจากข้อพระคัมภีร์ทุกๆวันเลย
I'm telling you, we cannot get too much of the Word of God.
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะบอกว่าเราได้ยินหรือว่ากินถ้อยคำเยอะไปหรือเปล่า
When we take medicine,
เพราะเมื่อเรากินยา
there's such thing as overdose, right?
มันก็จะมีการกินยาเกินขนาดด้วย
And that can be dangerous to us.
แล้วก็จะเป็นอันตรายสำหรับเรา
But when it comes to the Word of God,
แต่ถ้าเราพูดถึงถ้อยคำของพระเจ้า
there is no word overdose.
มันไม่มีทางที่เราจะบอกว่าเรากินถ้อยคำเยอะเกินไป
A lot of the Word of God is always good.
เพราะยิ่งกินถ้อยคำเยอะๆก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับเรา
The Bible tells us to be established in the word of truth.
พระคัมภีร์บอกให้เราตั้งมั่นคงอยู่ในถ้อยคำแห่งความจริง
And really that's the best thing you can do for yourself,
และนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้กับตัว เอง
is to just drown your whole life in the Word of God.
คือเอาทั้งชีวิตของคุณเนี่ยแช่ลงไปจมอยู่ในถ้อยคำไปเลย
And the side effects are what? Victory, peace, joy, and fruitfulness.
และผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นชัยชนะสันติสุขความชื่นชมยินดีและการเกิดผลอย่าง มากมาย
So I'm really, really glad that you are tuning in every day
ผมรู้สึกดีใจนะที่คุณเองมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราทุกวัน
and taking advantage of all the sermons we put out on this channel.
แล้วก็อย่าลืมที่จะใช้ประโยชน์จากทุกการสอนที่เราใส่ลงไปในช่อง YouTube ด้วย
I know that the Word of God will be fruitful in your life.
เพราะผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเองก็จะเกิดผลดีๆอย่างมากมายในชีวิตของคุณ
It's not just hearing the Word of God, it's not just hearing good ideas.
การได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าไม่ใช่การแค่ได้ยินแนวความคิดที่ดีเท่านั้น
When you hear the Word of God,
เพราะเมื่อคุณเองได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า
you're literally opening your life to the very power of God that moves through His Word.
คุณกำลังเปิดชีวิตของคุณต่อถ้อยคำหรือพลังที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณ
Good ideas can be good ideas,
แนวความคิดที่ดีก็เป็นแนวความคิดที่ดี
but sometimes they don't have power to change your life.
แต่บางครั้งแนวความคิดที่ดีเหล่านั้นก็ไม่ได้มีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้
But God's Word comes with God's power.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้านั้นเข้ามาในชีวิตของเราพร้อมกับฤทธิเดชแห่งการเปลี่ยนแปลง
So I always tell people, everyone that I can tell,
คือผมก็มักจะบอกกับผู้คนเสมอทุกคนที่ผมมีโอกาสจะบอกกับเขาได้
give importance to the Word of God.
ว่าให้ความสำคัญกับถ้อยคำของพระเจ้าเถอะ
Because personally, for me, what changed my life was the Word of God.
เพราะสำหรับเรื่องส่วนตัวของผมแล้วคือ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้นั้นเนี่ยเป็นเพราะถ้อยคำของพระเจ้า
I was a teenager when I started hungering after the Word of God.
ตอนที่ผมเริ่มหิวกระหายอยากรู้จักถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้นก็คือช่วงตอนเป็นวัย รุ่น
And I listened to tapes about the Word of God.
แล้วผมก็ฟังเทปเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้า
Read books about the Word of God.
อ่านหนังสือเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้า
Every extra money that I get,
คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมได้รับมา
I'll go to the library, to the Christian library, and buy books.
ผมก็จะไปร้านหนังสือคริสเตียนเพื่อจะไปซื้อหนังสือกลับมาอ่าน
And read books that helps me understand the plan of God, the will of God more.
และผมก็เลือกอ่านหนังสือที่จะช่วยให้ผมสามารถเข้าใจถึงแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตผมมาก ขึ้น
And that has set me free in so many areas of my life.
แล้วตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยเป็นอิสระออกมาจากสิ่งไม่ดีในหลายๆด้านเลย
So you can never say,
คุณไม่มีทางจะบอ กว่า
well, I've listened to the Word of God too much.
โอ้ยฉันฟังถ้อยคำของพระเจ้าเยอะเกินไปแล้ว
No, a lot is <laughs> always good.
เพราะยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ
All right, let's go to the scripture for today.
เดี๋ยวให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกัน
It's in Ephesians 3:17.
ในเอเฟซัสบทที่3ข้อ17
It says that Christ may dwell in your hearts through faith, that you being rooted and grounded in love.
เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว
Now, that there are some very, very important words in this verse.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็มีคำที่สำคัญมากด้วย
Notice it says, rooted and grounded in love.
ในข้อนี้ได้บอกว่าวางรากลงมั่นคงในความรัก
Now, we know that when we plant a seed in the garden,
เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าเมื่อเราเองเนี่ยได้เอาเมล็ดพืชลงไปปลูกในสวน
before you see anything above the ground,
ก่อนที่เราจะเห็นมันมีต้นอ่อนงอกขึ้นมา
the seed actually forms roots which goes down deep into the ground.
จริงๆในตัวเมล็ดเนี่ยมันจะมีการออกรากก่อนแล้วรากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหยั่งลึกลงไปในดิน
You know how important roots are to a plant.
คุณรู้ใช่ไหมว่ารากเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับต้นไม้
If the roots don't go down deep enough,
ถ้าเกิดว่ารากของต้นไม้ไม่ได้หยั่งลึกลงไปในดินมากพอ
the tree or the plant cannot get enough nutrients.
ต้นไม้นั้นก็ไม่สามารถที่จะได้รับสารอาหารมาหล่อเลี้ยง
If the roots don't go deep enough,
ถ้ารากไม่ได้ลงลึกพอ
the plant or the tree cannot sustain when there is storm, when there's wind.
ต้นไม้ก็ไม่มีความแข็งแรงที่จะปะทะกับลมหรือพายุที่เกิดขึ้นได้
The depth of the root determines even the fruitfulness of the tree.
การที่รากนั้นหยั่งลึกลงไปก็จะเป็นตัวกำหนดว่าต้นไม้นั้นสามารถจะเติบโตและแข็งแรงได้มากขึ้น
The relationship between the root and the ground is so important.
ความสัมพันธ์ระหว่าง รากกับดินนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
And it is so even in our Christian life.
แล้วก็เหมือนกันกับชีวิตคริสเตียนของเรา
Because God has a good plan for us. God has a victorious life planned for us.
เพราะพระเจ้าเองได้มีแผนการที่ดีได้จัดเตรียมชีวิตแห่งชัยชนะไว้ให้กับเราในแผนการของพระองค์
But you see, our spiritual roots must go down deep.
แต่รากทางฝ่ายวิญญาณของเราจำเป็นต้องหยั่งลึกลงไปในดินก่อน
And the most important spiritual ground for our heart
แล้วดินที่สำคัญที่สุดสำหรับจิตใจของเรา
is God's love for us.
ก็คือความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเรา
See, this is what this scripture is talking about.
และนี่ก็คือความหมายของข้อพระคัมภีร์นี้
That our roots must be, we must be rooted and grounded, notice, in God's love.
เขาบอกว่าเราควรที่จะวางรากลงมั่นคงในความรัก
You know, as a Christian,
ในฐานะของคริสเตียน
never come to the conclusion where you think that God's love is nursery.
อย่าคิดเอาเองและสรุปเอาเองว่าความรักของพระเจ้ามันเป็นเรื่องของเด็กๆ
You know, God's love is so big, so deep, so wide
ความรักของพระเจ้านั้นน่ะยิ่งใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็ลึกแล้วก็สูง
that we need to keep growing, growing, no matter how long we've been a Christian.
เราก็ยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมายาวนานแค่ไหนเราก็ยังต้องมีความเข้าใจในความรักของพระเจ้ามากขึ้น
You know, God's love
ความรักของพระเจ้า
is the most powerful thing in our lives.
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา
And as you pursue the knowledge of God's love,
และเมื่อคุณเองมุ่งแสวงหาความรู้เกี่ยวกับความรักของพระเจ้ามากขึ้น
as you pursue to be grounded and rooted in God's love,
และคุณมุ่งแสวงหาที่จะทำให้รากตรงนี้มันหยั่งลึกลงไปในความรักของพระเจ้ามากขึ้น
you will see that your Christian life is so strong.
คุณก็จะเห็นว่าชีวิตคริสเตียนของคุณมีความเข้มแข็ง ขึ้น
You see, your Christian life is joyful.
ชีวิตคริสเตียนของคุณก็มีแต่ความชื่นชมยินดี
And your Christian life is fruitful.
และชีวิตคริสเตียนของคุณก็จะเกิดผล ด้วย
You know, God has created us in such a way
พระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมาในลักษณะที่ว่า
that His love is to be the foundation of our lives.
ความรักของพระองค์ควรจะเป็นพื้นฐานสำหรับชีวิตของ เรา
You know, I literally believe this,
ผมเชื่อแบบนี้จริงๆเลยนะ
that every problem in our life,
ว่าทุกปัญหาในชีวิตของเรา
every bondage in our life
ทุกสิ่งที่เรารู้สึกว่าตกเป็นทาสมัน
is related to us not being rooted and grounded in God's love.
มันก็เชื่อมโยงกันกับการที่เราอาจจะยังไม่ได้เชื่อจริงๆหรือไม่ได้หยั่งรากลึกลงในความรักของพระเจ้า
That's true. That's absolutely true.
เพราะอันนี้คือความจริงแท้แน่นอนเลย
It's connected to God's love.
มันเกี่ยวข้องกันกับความรักของพระเจ้า
The reason is because, like I said,
เหตุผลก็เป็นเพราะว่า
you know, we were created to be loved.
เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้พระเจ้ารัก
You know, believe it or not, God did not first create us so that we can serve Him.
เชื่อหรือไม่ครับว่าพระเจ้าจริงๆไม่ได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อให้เรานั้นน่ะรับใช้พระองค์เป็นสิ่งแรก
You know, the first purpose of God creating us
จุดประสงค์แรกเลยของการที่พระเจ้าได้สร้างเราขึ้น มา
is so that He can have children to love.
เพื่อที่พระเจ้าจะได้มีลูกไว้สำหรับให้ความรัก
And until we understand that,
ถ้าเราเองยังไม่เข้าใจในความจริงนี้
our service to God will be a religious thing.
การรับใช้ที่เรามีต่อพระเจ้ามันก็จะเป็นไปตามหลักของศาสนา
We will drain our energy trying to serve God.
เราก็จะพยายามรับใช้พระเจ้าด้วยกำลังของเราจนในที่สุดเราก็หมดแรง
Why? Because we're not rooted and grounded in God's love for us.
เพราะเราเองไม่ได้หยั่งรากลึกลงในความรักที่พระเจ้ามีให้กับเรา
So remember,
อย่าลืมนะครับ
God created you
พระเจ้าได้สร้างคุณขึ้นมา
so that He can love you.
เพื่อที่พระเจ้าจะได้รักคุณ
That is the very foundation of our lives.
ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราเลย
Think about how many people's lives are destroyed
ลองคิดดูสิว่าชีวิตผู้คนต้องโดนทำลายมากขนาด ไหน
because they believe nobody loves them,
เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีใครรักเขา ไง
or because they believe they are not lovable,
หรือเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นที่รักของใครเลย
or because somebody stopped loving them.
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าใครบางคนหยุดรักเขาไป แล้ว
There are many people now,
ก็มีหลายๆคนในขณะนี้
stressful, depressed,
ที่เครียดที่รู้สึกว่าซึมเศร้า
lonely.
รู้สึกโดดเดี่ยว
And some we know sadly have even taken their own life.
และบางคนก็น่าเสียดายยอมจบชีวิตตัวเอง
When the human heart don't experience love,
เมื่อหัวใจของมนุษย์ไม่ได้รับประสบการณ์กับความรัก
life becomes meaningless.
ชีวิตมันก็ดูไร้ความหมาย
There are people who are famous, who have everything in life,
ผู้คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีสิ่งต่างๆมากมายในชีวิต
but they don't sense love in their life.
แต่เขาไม่รู้สึกว่ามีคนรักเขา
They are willing to give anything to get true love.
เขาเองก็ยอมที่จะสละทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้รับความรักที่แท้จริง
Why is the human heart so hungry for love?
ทำไมหัวใจของมนุษย์ถึงต้องการความรักขนาดนี้ด้วย
Because God created us to be loved.
เพราะพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาที่เพื่อพระเจ้าจะได้รัก เรา
You see, and we have to go back to our root. We have to go back to our foundation.
เราจึงจำเป็นต้องย้อนกลับมาที่พื้นฐานตรงนี้แล้วก็รากของมันที่มีความสำคัญ
To not know the love of God
การที่เราเองไม่ได้รู้จักกับความรักของพระเจ้าเลย
or to be independent from God's love,
หรือว่าดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาความรักของ พระเจ้า
would be like a fish trying to live out of the water.
ก็เหมือนกับปลาที่พยายามจะมีชีวิตอยู่ให้ได้เมื่อมันกระโดดออกมาจากน้ำซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
Which is impossible, right? Because they were created to be connected, to live in the water.
เพราะว่าปลายังไงถูกสร้างมาให้มีชีวิตอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
We cannot breathe under the water.
เราเองไม่สามารถที่จะไปหายใจใต้น้ำ ได้
But fish is designed to breathe and live in the water.
แต่ปลามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่ในน้ำดังนั้นมันก็เลยมีชีวิตอยู่ในน้ำได้โดยธรรมชาติของ มัน
In the same way, we were created for God's love.
และในทำนองเดียวกันเราก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีความรักของพระเจ้าที่เป็นลมหายใจเข้าออกของ เรา
And I'm telling you, when we are rooted and grounded in God's love,
และเมื่อเราเองได้หยั่งรากลึกลงอย่างมั่นคงในความรักของพระเจ้า
we overcome so many issues in our lives.
ก็จะทำให้เราสามารถเอาชนะทุกปัญหาในชีวิตนี้ได้
Really, so many issues.
คือปัญหามากมายเราเอาชนะได้หมด
This Searching for love
การแสวงหาความรักตรงนี้
has complicated our lives.
มันทำให้ชีวิตของเราดูวุ่นวาย
It's really opened our life to all kinds of wrong things.
มันเป็นการทำให้เรายอมเปิดชีวิตของเราออกต่อสิ่งต่างๆอะไรไม่รู้มากมาย
Because I'm telling you,
เพราะผมอยากจะบอกกับคุณเลยว่า
even a person with high IQ
แม้แต่คนที่มี IQ สูง
will do dumb things to get love.
บางครั้งก็ทำอะไรโง่ๆเพื่ออยากจะได้ความรักจากคนคนหนึ่ง
<laughs> This is amazing.
มันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมาก
We see highly educated, smart people in business do dumb things to find love.
เราเห็นคนที่มีการศึกษาสูงๆคนที่มีสติปัญญามีความฉลาดประสบความสำเร็จทางธุรกิจบางครั้งก็ทำอะไรโง่ๆเพื่อความรัก
You know why?
ทำไมล่ะ
Because that is the greatest need of the human heart.
เพราะอันนั้นก็คือสิ่งที่หัวใจของมนุษย์ต้องการอยู่เสมอ
And God designed us to be loved.
และพระเจ้าเองก็สร้างเราขึ้นมาเพื่อที่พระองค์จะได้รัก เรา
But you see, we have to go back to our root.
เราจึงต้องย้อนกลับมาที่รากของมัน
We have to go back to the true love,
เราต้องย้อนกลับมาอยู่ภายใต้ความรักที่แท้จริง
which is God's love for us.
ก็คือความรักที่พระเจ้าทรงมีให้กับเรา
And think about it. He demonstrated that He loves us.
แล้วลองนึกดูนะว่าพระเจ้าได้แสดงความรักที่พระองค์รักเราเนี่ยให้กับเราได้เห็นละ
To us Christians, we hear this all the time that we take it for granted.
สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเพราะเราได้ยินตรงนี้บ่อยมากไงเราก็เลยฟังไปเหมือนกับไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
But God was willing to give up His one and only Son to die on the cross for undeserving sinners like us.
คือพระเจ้ายอมสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์เนี่ยให้มาตายเพื่อชดใช้บาปให้กับเราซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรคู่ควรเลยอ่ะ
He was willing for His Son to receive the curse of man,
พระองค์เนี่ยเต็มใจที่จะให้พระบุตรของพระองค์มายอมโดนสาปแช่งแทน มนุษย์
to become sin for man at the cross,
เพื่อที่จะมาแบกรับความบาปของมนุษย์ไว้บนไม้กางเขนนั้น
and to be separated from Him for a moment at the cross.
และเพื่อที่พระบุตรเองนั้นก็จะต้องถูกแยกออกจากพระบิดาสักครู่หนึ่งในช่วงเวลาที่พระองค์ถูกตรึงบนกางเขน
What greater demonstration of God's love can there be?
คือตรงนี้ถือมันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
God proved His love for us.
พระเจ้าได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วพระองค์รักเรามากขนาดไหน
The more you look at the cross,
เพราะยิ่งคุณมองดูที่กางเขน
the more you know how much God loves you.
คุณก็จะยิ่งรู้ว่าพระเจ้ารักคุณมากขนาด ไหน
I'm telling you, be rooted and grounded in God's love.
ผมอยากจะหนุนใจให้คุณนั้นได้หยั่งรากลึกอย่างมั่นคงลงในความรักของ พระเจ้า
And you will see your life move in the right direction.
และคุณจะได้เห็นชีวิตของคุณก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Holy Spirit, help us
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วยเรา
to have a greater revelation, a greater experience of God's perfect love for us.
ที่เราจะได้รับการเปิดเผยความจริงได้รับประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความรักที่พระเจ้าทรงรักเรา
And Holy Spirit, protect us
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์คอยปกป้องเรา
from false human love.
จากความรักที่ผิดของมนุษย์
Help us
ขอพระองค์ช่วยเรา
to be grounded in God's love.
ที่จะหยั่งรากลึกลงในความรักของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรและยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ